สวัสดีครับ สวัสดีนาดาทุกท่านครับผมวันนี้พานาดาตกปลา หมายแม่น้ำครับวันนี้มีเวลา 2-3 ชั่วโมงครับ ผมว่า จะมืดก่อนก็ <laughs> ตอนนี้ก็5 โมงปลายเกือบ5 โมงครึ่งแล้ววันนี้มาตกปลา น้ำแม่ลาวครับอำเภอแม่สวยบ้านแม่พริกครับผมก็ใกล้ๆบ้านผมเองครับ หมายนี้ก็เคยมาตกเหมือนกันครับผมก็เคยได้เหมือนกันครับวันนี้ มาตกที่ไหนครับผมเหยื่อ ลุงจงหัวตาลครับผม <laughs> ก็ มาลองดูครับอาจจะมีแต้มก่อนวันนี้ ก็ถ้ามันมืดก็ ต้องได้เก็บเบ็ดครับโอเคครับผม ฟังเบ็ดไปแล้ววันนี้เอามาอยู่4 คันครับผม รอลุ้นครับว่าวันนี้จะมีแต้มก่อน <laughs> โอเคครับผม มันๆครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยว พวกใกล้มาต่อ สัก2-3 ชั่วโมงครับก็เดี๋ยวมาต่อครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้มันมืดละ มาครับผมแต้มแรกครับผม ปลาตะเพียนครับ ผ่านไป2 ชั่วโมงครับผมได้มาแต้มเดียว <laughs> ปลาตะเพียนครับผม ก็ช่วงนี้น้ำมันขุ่นอยู่ครับผม เป็นน้ำแม่ลาวครับอำเภอแม่สวยครับผม ก็ ปลามันก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่ต้องลุ้นต้องรอลุ้นครับเพราะว่าผมมีเวลาสัก 3-4 ชั่วโมงครับผมสักบ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็น่าจะปิกบ้านแล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวปิกเชียงใหม่แล้ว ก็เมินๆก็ได้มาตก เนี่ยผมรอน้ำมันใสๆหน่อยครับตอนนี้น้ำมันขุ่น แต่หมายนี่ป่าเยอะครับป่านิลป่านนจันทร์นะครับผม แต่ต้องรอลุ้นครับผม โอเคผมก็ลุ้นหนึ่งสัก2 ชั่วโมงครับหรือว่ากันใหม่ครับ <laughs> มีอาการก็เป็นตัวครับผม <laughs> ได้แต้มเดียวโอเคครับผม บรรยากาศ รอบๆหมายครับผม ตรงนี้น้ำมันจะไหล เนี่ย น้ำมันจะไหล แห้งหน่อยครับผมก็ฟังปุ้นมันจะไหลเอื่อยครับผม ก็ที่จะได้ปลาตะเพียนตะกี้ก็ฟังปุ้นครับผม แต่ตัวปุ้นมันจะน้ำตื้นหน่อยครับประมาณสักมอกเอวนะครับผม แต่ว่า ที่มาเมื่อค่ำผมนั่งปุ้นครับใกล้ๆกับ ฝายเลยครับผม ตรงหัวฝายเลย ก็มีอาการแป๊บเดียวครับ ครั้งเดียวก็มืดเลยก็ต้องเก็บเบ็ดครับผม เนี่ย บรรยากาศรอบๆหมาย นี่เบ็ด4 คัน <laughs> กับเหยื่อลุงจงหัวตาลครับผม รอลุ้นต่อไปครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับผม <laughs> เงียบเลยครับ ก็ เดี๋ยว จะเก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วครับผม เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับเชียงใหม่แล้วก็เดี๋ยวต้องมาแก้มือ ก็โอเคครับผม วันนี้ได้แต้มเดียวครับผมกับ2 วัน <laughs> ก็มาถึง2 วันครับ ก็คือ ช่วง ตะวาเนาะตะวานี่ ถึง ชั่วโมงครึ่งอะครับผมก็มืดละก็เลยต้องเก็บเบ็ดครับผมมีอากาศแค่ครั้งเดียว แล้วก็วันนี้ก็มา เมื่อ 11 โมงครับ เมื่อ 11 โมงก็มาถึงตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วผม <laughs> ได้แต้มเดียว โอเคผมเดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้ดีกว่าครับ นี่ครับผม วันนี้ โอ้ วันนี้ได้แต้มเดียวครับผม กับเหยื่อลุงจงครับผม โอ เคครับผมก็แต้มนี้เดี๋ยว จะปล่อยมันไปแล้วครับผม เพราะว่ามันจะรอดก่อนปาก โอ้ปากมันฉีกหน่อยครับ ผมจะรอดก่อน โอเคครับผม นี่ก็แต้มเดียวครับผมก็จะได้ก็ฝากกดติดตามให้ช่องนิลมังกร fishing นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะมีหน้าดินเข้ามาสมทบเข้าไปครับ เพราะว่าหลิวนี่ช่วงนี้ก็มาไข่ตะไดครับ <laughs> หลิวมาไข่ได้ตัวเลยครับผม ก็ฝากเหยื่อลุงจงเลยนะผมลุงจงหัวตันครับหมูต้องอ่อยไปจัดได้เลยครับ เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวปากันทริปหน้าครับ จะไปตกปลาที่ไหนนะครับผมสวัสดีครับ